ค่ะพี่น้องนะคะติดตามรายการของเราเนาะนะคะมีเพลงฟังมีหมอลำฟังพร้อมนะคะสิ่งดีๆที่เรานำมาฝากกันยาแคปซูลสมุนไพรตรา DLC ค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง
ค่ะได้เบิ่งไปนำกันได้ฟังไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะทีวีช่อง 123บุญจันทร์พรรณีทีวีของเราทุกคนนะคะ
อืม ใช่ อืม
สองสาวเยี่ยมยามถามข่าวนะคะพี่น้องที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายหรือว่ามีอาการเจ็บปวดหม้องใดเนาะนะคะเป็นน้อยเป็นหลาย
แม่นค่ะ คนเราพี่หนิง
ค่ะ
คนเราถ้าบ่เป็นโรคบ่เป็นภัยบ่เจ็บบ่ปวดบ่ซื้อยากินเดะ
แม่น
แล้วก็ถ้ารู้ว่าเจ้าของแข็งแรงจั่งซี้ก็จะบ่ไปหาหมอนำ
ค่ะแม่นค่ะ
บ่ไปตรวจสุขภาพจักเทื่อก็มี
ไปเมื่ออาจจะสายเสียแล้ว
ใช่แล้ว
นะคะไปเมื่ออาจจะสาย
ทางที่ดีพี่น้องขาบ่แม่นทางลาดยางอย่างเดียวเดะนะคะ
ค่ะ <chuckles>
<chuckles> แต่ว่าทางที่ดีน่ะคือก็เรื่องของสุขภาพก็คือเรื่องการไปตรวจสุขภาพปีละเทื่อ
ค่ะ แม่น
นะคะ
ตรวจสุขภาพประจำปี
ใช่แล้ว
บางคนว่าข้อยบ่ไปจักเทื่อเป็นหยังเจ้าจั่งบ่ไปข้อยย้านเพิ่นว่า
อืม อืมไปตรวจแล้วสิเห็นโรค
ย้าน ข้อยย้านไปตรวจแล้วข้อยย้านเพิ่นท้วงเพิ่นสิท้วงว่าข้อยเป็นนั่นเป็นนี่แหมเอ้าก็ดีตั่วเพิ่นท้วงเนาะแม่นบ่พี่ปู
เออ สิได้มารักษาเนาะ อืม
นะคะ1เรารู้เรารักษาเราหาทางแก้ไขรัก่ษาเจ้าของได้ถ้าเราไม่ไปตรวจเราไม่รู้เพราะว่าโรคบางโรคนี่พี่ปู
ใช่ ใช อืม อืม
มันเป็นอยู่ข้างในแล้วมันไม่แส่ดงอาการก็มีเดะ
ใช ซักงักๆลงไปโลดก็มีนำคน
<chuckles> แม่นค่ะนะคะ
อืมเป็นตาหน่ายคัก
เออแม่นค่ะ
ทุกมื้อนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเป็นตาย้านเนาะพี่หนิง
หรือ ความดันเบาหวานนะคะดีบ่ดีบางคนนี่นั่งยืนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยืนขายของอยู่นี่
เออ อืม ล้มทวนลงไป
ล้มตึ้งลงไปเลยเป็นจั่งใดบัดนี้อัมพฤกษ์อัมพาตชา
แม่น บางคนก็บ่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคันผู้ใดตายไปเลยจั่งซี้ก็บุญหลายอยู่เพิ่นว่าเบิดเวรเบิดกรรมนะ
เออ ค่ะนะคะ
ผู้ใดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนี่ถือว่ากรรมหลายเพิ่นว่า
แม่นค่ะนะคะ
เนี่ยทุกมื้อนี้โลกปัจจุบันทันด่วนซะเพิ่นเอิ้นเนาะเอออยู่ซื่อก็ตายน่ะมันเกิดขึ้นหลายพี่น้องนะคะ
แม่น เพราะพฤติกรรมเดะ
อืมการกินการอยู่
พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเบิ่งแยง
ใช่แล้ว อืม ค่ะ
พฤติกรรมการอยู่การกินของเจ้าของผู้ใดบ่ได้สนใจเจ้าของนะคะ
ค่ะ อืม
บ่สนใจไยดีล่ะกินหยังก็กินไปจั่งใดก็ไปนะคะบ่ค่อยใส่ใจเจ้าของแบบนี้เราต้องมาเปลี่ยนพ
ค่ะ ปล่อยปละละเลยอืม
ฤติกรรมเจ้าของใหม่เดะค่ะพี่น้องนะคะต้องใส่ใจตัวเองบ้างถ้าเรารักเจ้าของถ้าเราอยากแข็งแรงอยู่เราอยากอยู่โดนๆ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่กับคนที่เรารักเราบ่อยากเป็นนั่นเป็นนี่เราบ่อยากเจ็บบ่อยากปวด
แม่น บ่มีผู้ใดอยากเป็นโรคเป็นภัยพี่น้อง
ค่ะแม่น
นะขึ้นอยู่กับเรานี่ล่ะนะคะเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ
ค่ะ แม่นนะคะ
สายนี้ไปทางจังหวัดระยองนะคะไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่ารับเด้อพี่น้องนะคะ
ค่ะ
ดีเจพี่หนิงดีเจพี่ปูโทรถามข่าวซื่อๆล่ะจ้า
<chuckles> จ้ะ
นะคะ ก็ขอบคุณทุกเสียงทุกสายเนาะที่ฟังอยู่ตอนนี้ที่เบิ่งอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ แม่น
หือรับหรือยังสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
อา
จ๋าใช่คุณยุพาไหมคะ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พอดีว่าแม่เขาอยู่บ้าน
อ๋อ
อ๋อ คุณแม่
อันนี้โทรจากศูนย์ยาสมุนไพรแคปซูล DLC ว่าจะโทรมาถามข่าวเรื่องสุขภาพเฉยๆค่ะ
อ๋อค่ะคนกวดไปถามให้แล้วนะคะแกบอกว่าแกยังไม่หาย
อ๋อแกกินหมดกี่กล่องแล้วคะคุณยุพา
จะเป็นอะไร
อันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะพอดีว่าเอาโทรศัพท์ที่โทร
อ๋อโทรสั่งซื้อให้คุณแม่กิน
คือเป็น
อืม
คุณแม่ของเพื่อนนะคะ
อ๋อ คุณแม่ของเพื่อน
อ๋อค่ะๆไม่เป็นไรนะคะขอบคุณนะคะคุณยุพา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ๋อ
เมียของเพื่อนของเพื่อนโทรมา
เพื่อน แม่นค่ะ
<chuckles> ค่ะ
สมมุติว่าพี่หนิงเป็นเพื่อนพี่ปู
ค่ะ ค่ะ
โทรศัพท์พี่ปูแบตหมดก็เลยให้พี่หนิงโทรให้สั่งไปให้คุณแม่กินโอ๊ยเป็นน่ารักมากนะคะบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องขา
ค่ะ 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 พึ่งพาอาศัยกันซั้นแหล
แม่น้ค่ะเดี๋ยวเราจะเบิ่งอีกจักสายบัดนี้เราจะไปทางจังหวัดอุดร
วนะคะเนาะนะคะ พี่น้องผู้อยู่ข้าง
อืม
บ้านคือกันนะคะ
ค่ะ
บ่มีโทรศัพท์หรือว่าโทรศัพท์โทรบ่เป็นนะคะเนาะ
เป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อล่ะคนไทยนะคะน่ารักมาก
อีพ่ออีแม่ ใช่ค่ะนะคะช่วยเหลือกันเนาะนะคะ
อืม
โทรมาได้นะคะ ได้เบอร์โทรมานะคะ เบอร์โทรของเราก็อยู่หน้าจอนะคะ มีหลายเบอร์เดะพี่น้องนะคะจดได้เบอร์ใดนะคะ
แม่นค่ะ อืม
ก็โทรมาได้สั่งกันได้นะคะ
ค่ะ
อยากกินยา DLC เด้นะคะ พี่ปูพี่หนิงว่ามันดีนะคะ เพิ่นพาไปเยี่ยมยามผู้นั้นผู้นี้แหน่นะคะ
อืม
ถามอาการมาให้ฟังมาให้เบิ่งนำกัน
ค่ะ อืม
รู้แล้วก็ส่วนมากก็ต้องประทับใจเนาะนะคะ ประทับใจกับผู้ที่เพิ่นซื้อไปกินแล้ว
ใช่ค่ะ
คันเจ้าของอยากกินนะคะเนาะสั่งบ่เป็นสั่งบ่ได้
อันนี้พาไปทางจังหวัดอุดรเด้อพี่หนิง
ก็ให้ลูกหลานสั่งให้ได้นะคะ
ค่ะ
สั่งมากินนะคะ พิสูจน์เบิ่งว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าดีจั่งซั้นจั่งซี้ คันเจ้าของบ่ได้กินเองก็บ่รู้คือเก่าเดะ
แม่นค่ะต้องกินเองนะคะเพราะว่าเรื่องของสุขภาพนี่มันกินแทนกันบ่ได้
ใช่ แม่นค่ะ
ความเจ็บสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีใช่คุณสนิทสมประเสริฐอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรบ่จ้า
แค่เดียวนี่นะ
แม่นบ่ค่ะ
พอพอพอนี่
หือ
<chuckles>
<laughs> อีกแล้ว
บ่แม่นเราเว้าช้าโพดติ เพิ่นเลยไปก่อน
ตั้งว่า เอาเดี๋ยวโทรใหม่ก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ โทรไปใหม่ก็แล้วกันเนาะ
เราอาจจะงง
ค่ะ
นะคะเออโทรไปถามข่าวเรื่องของสุขภาพซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะบ่ต้องตื่น
บางคน บางคนเพิ่นก็ไม่ได้กินพี่ปู
ค่ะ
เป็นการฝากกันโทรจั่งซี้ล่ะนะคะ
เออ
เป็นการฝากกันโทรจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ก็เลย
อืม
อันนั้นแหน่จักหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยัง
อันรับเด้ออย่าฟ้าวให้ให้สาวบางปูเด้อพี่น้องค่ะโทรถามข่าวกันซื่อๆดอกนะคะ
<chuckles> ค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะพี่น้องนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ได้รู้ได้เห็นได้ฟังไปนำกันนั่นล่ะนะคะว่า
อืม
สองสาวนี่ถามข่าวมาให้พี่น้องได้ฟังนำกัน
อ๋อขอตัดสายไปก่อนแล้วกันเอาสายใหม่เนาะพี่หนิงเนาะ
ค่ะ ๆ เอาไป
เพิ่นอาจจะไม่ว่างนะคะ
ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ
จ้ะ
เป็นการโทรถามสุ่มถามนะคะพี่น้องบ่ได้เตรียมบ่ได้บอกกล่าวกันไว้ก่อนนะคะโทรไปทักทายกันไปนะคะถามกันไปเนาะนะคะบางสายเพิ่นก็นะคะเป็นของเพิ่นเองเป็นลูกเป็นหลานสั่งให้เนาะนะคะอ้าวเพราะฉะนั้นค่ะพี่น้องนะคะอยากกินยา DLC มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายหรือว่านะคะเป็นเหน็บเป็นชาเป็นมึนเป็นชาได้เบิดเด้พี่ปูนะคะ
0 7 ค่ะ ค่ะ 197 ค่ะ อืม
บรรเทาอาการปวดได้ด้วยสมุนไพรดีนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยาสามัญประจำบ้าน
อืม
เอิ้นว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านบ่มีสารสเตียรอยด์เพราะฉะนั้นก็ฝากให้มั่นใจกันทุกคนนะคะลูกหลานก็มั่นใจได้ว่าอีพ่ออีแม่เรากินบ่เป็นอันตรายดอก
อา อืม ค่ะ อยากให้มากินอยู่ค่ะ
ค่ะ
บ่อยากให้
ฮัลโหล
โอ้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับใครอะ
คุณพ่อสุรัตน์จำปาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้โทรจากศูนย์ยาสมุนไพรแคปซูล DLC ค่ะ สำนักงานใหญ่ โทรมาถามเรื่องราวของสุขภาพค่ะ คุณพ่อซื้อทานเองไหมคะ
ทานเองครับ
คะ คุณพ่อทานหมดกี่กล่องแล้วคะ
ไป8 กล่องแล้วครับ
8 กล่อง คุณพ่อมีอาการแบบไหนบ้างนะคะ ปวดตรงไหนคะ ถึงได้ซื้อยาสมุนไพรแคปซูล
มันปวดแข้งปวดขาปวดหลังหมด
อืม
เลย
อืม
ค่ะคุณ
ก็ลุกก็ขับรถอ่ะ
อ๋อคุณพ่อขับรถ
อ๋อคุณพ่อขับรถ
ขับรถ ขับรถบรรทุกครับ
อ๋ออายุกี่ปีคะ
อืม
ขอทานโทษค่ะ
69 ปีครับ
อ๋อ 69เนาะเออ
อืม
ก็อาชีพขับรถ
ครับ
ปวดหลังปวดเอว อา
ครับแล้วปวดแข้งปวดขาเนี่ย
ค่ะ จ้ะ กินหมดหลายกล่องแล้ว ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สั่งมาชุดแรกก็5 กล่อง
อืม
ที่สั่งทีละ5 กล่องครับ
ค่ะ ๆ
อืมสั่งชุดรักษาไป2กล่องเออ 2
2 ชุด
ที่สั่งมาสองหนแล้วครับ
ชุด
ค่ะ เป็น 10 กล่องเนาะ
อืม2 หน
แล้วเป็นยังไงบ้างคะการปวดตอนนี้ดีขึ้นไหม?
ครับ นี่ก็พอชั่วครับก็ยังดีครับ
อ๋อ มันดีขึ้นมากไหมคะ?
ครับรุ่นก่อนที่ยังไม่ได้กินเนี่ยไม่ไหวเพราะว่าก็กินในแบนวันละขวดเลย
อืมอืม
อืม
ๆ ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องกินแดงแล้วต้องกินอันนี้อย่างนี้
อ๋
อ๋อ ตอนนี้
ตอนแรก
อ
ตอนสั่งมาเอามาใหม่ๆก็กินเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด
ค่ะ ๆ
แต่ตอนหลังนี่พอมันดีขึ้นแล้วก็กินเช้า2 เม็ดอย่างเดียวครับ
ค่ะๆ
<chuckles>
ตอนนี้ก็หมดไป 10 กล่องแล้วใช่ไหมคะคุณพ่อ
ในแปดกล่องครับเหลือสอง
เหลือไป 8
อ๋อ 8 กล่องเหลืออีก
กล่อง
กล่อง
2 กล่องเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ประทับใจยังไงบ้างคะ
ครับ
ประทับใจยังไงบ้าง
ก็ไม่ทำงานได้แล้วครับ ก็ไปได้ไปที่เดินขึ้นรถได้แล้ว
อ๋อ อ
อื
ที่ก่อนโอ้
ืม
ม
โหขึ้นรถลงรถลำบากมันไม่มีแรง
โอ
แข้ง้ขามันปวดหมด
ค่ะ อืม ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมากนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ครับ
ขอให้หายปวดนะคะ
ครับครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยนะสำหรับคุณพ่อสุรัตน์ทางอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ขับรถ10ล้อ
ขับรถ10 ล้อปวดหลังปวดแอว
ป๊าดอายุสิ70ปีแล้วเลา
ปวดขาปวดแข้งนะคะแต่ก่อนนี้กินเนี่ยนะคะ
ค่ะ แม่น
กินเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอะไรของเนี่ยที่คุณพ่อพูด
เออ เออ
นะคะ แล้วก็ว่าตอนเนี้ยไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ต้องกินแล้ว
กินยาสมุนไพรแคปซูล DLC ดีขึ้นหลาย
แต่ก่อนกินเช้า2 นะกินเช้า2 แคปซูลตอนเย็นอีก2 แคปซูลแต่ว่าตอนนี้กินแค่2 แคปซูล <chuckles>
อืม อืม อา ใช่แล้ว เพราะว่าดีขึ้นเยอะ ขับรถขับลาก็บ่ปวดขาปวดแข้งคือเก่าเพิ่นว่า
ค่ะ <clears throat> ค่ะ
นะคะ เนี่ยสั่งไปทีละ5กล่องนะ2ชุดเหลืออีก
เหลืออีก 2
2 กล่องเนาะ เดี๋ยวหมดคุณพ่อก็คงจะสั่งใหม่นะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
พี่น้องคะที่เบิ่งที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ ได้ยินคำเว้าคำจาสำหรับลูกค้าที่ซื้อยา DLC ไปกินแล้วนะคะ เพิ่นประทับอกประทับใจนะ ถ้าท่านมีอาการปวดนะคะ ปวดขาปวดแข้งปวดหลังปวดแอวปวดเส้นปวดเอ็น ปวดส่วนต่างๆในร่างกายนั่นแหละนะคะ
ค่ะ
ซื้อค่ะ สั่งซื้อไปกินเลยพี่หนิงค่ะ
ค่ะแม่นค่ะเบอร์โทรอยู่หน้าจอนะคะสั่งมาได้เลยสั่งน้อยสั่งหลายเพิ่นส่งให้คือเก่านะคะ
เบอร์โทรของเฮาอยู่นี่นะคะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่งให้ถึงบ้านเก็บเงินปลายทางโดย่ไม่มีเงื่อนไขเด้อค่ะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นอยากกินต้องได้กิน
ใช อืม ใช่ค่ะ
อยากกินต้องได้กิน
อืม
290 บาทหนึ่งแหม
จัดไป
<chuckles> บ่แพงจัดไปค่ะ
อะเฮาพาพี่น้องเฮาไปฟังเพลงฟังลำซะก่อนนะคะเบรกหน้าจั่งมาเว้ามาจากันอีกค่ะ
ค่ะ จ้ะ